สวัสดีครับพวกผมนาย CrossBreaker ผมวันนี้ เกมนี้ก็เล่นง่ายสบายๆผมใช้หนึ่งนิ้วอีกเช่นเดิมครับผม นี่เราสามารถใช้ skill พิเศษตีมอนได้อืม อือ โอ้มอนเยอะ มอนเยอะจัด <laughs> อะทำไมมันไม่ใช้ ulti อ่ะ อันนี้น่าจะสอนเฉยๆนะอืม โอเคผมตอนนี้เรามี ฮีโร่ ให้เราได้ใช้นะครับผมอ๋อเกมมันคล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกันครับเอออันนั้นมัน อันนั้นมันแบบเราต้องไอ้นี่ไง สร้างเมืองสร้างอะไรแล้วเล่นได้ตัวเดียวด้วยเออ โอเคครับผมตอนนี้มันปล่อยผมละโคตรง่ายโคตรเร็ว ตอนนี้มีฮีโร่อยู่สามตัวนะผมเป็นอาอาเธอร์นะเป็นนักดาบ อันนี้เป็นสกาเลตนักเวท แล้วก็ดำคลับ <laughs> ทำไมชื่อแปลกๆว่าดำคลับ เออ ก็เป็นนักธนูเนาะ จะปลดล็อกนี่ต้องเสียเพชรด้วยนะส่วนตัวนี้นี่ไม่รู้เหมือนกันนะ ได้จากการเคลียร์ quest อ่าฮะ ส่วนนี้คือปาร์ตี้ครับผมก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไร unit ให้เราเลือกใช้หลายตัวอยู่นะมีทั้งนินจา มังกรไวกิ้งคนแคะนักเวทโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้เป็นลุย dungeon เนาะ ร้านค้ามีเปิดกาชาปองด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นก็มีแพ็คมือใหม่ด้วยนะ เออได้เจ้ามังกรฟรีหนึ่งตัว อืม แล้วก็แพ็คยังเปิดไม่ได้ภารกิจอันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่เราต้องเล่นนะครับผมแล้วก็มารับ เอ็กซ์ พง เอ็กซ์ พี มารับของรางวัลอะไรกันไปเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นดู มีสุ่ม อืมเอาโจมตีแล้วกัน ก็เป็นตะลุยด่านไปเนาะ อืม อืมผู้ช่วยเราก็ค่อนข้างเก่งใช้ได้เลยนะ ตีทีละห้านะไม่ไม่แย่นะ ไป ตีมอนเก็บเวลแป๊บ เวลสองแล้วครับผม รับ buff เคลื่อนที่ combo เพิ่มขึ้น เอาเดินเร็วดีกว่า จริงเราแค่เดินไปเลยก็ได้นะเออถ้ามอนมันไม่ขวางอะ เออถ้ามอนมันไม่ขวางเราไปเลยก็ได้นะจริงอะ อืม เมื่อโจมตีจะโยน โยนดาบไปนะ น่าจะทางนี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันมั่ว อ๋อ เป็นคลื่นดาบ โห โหดจัด แต่ damage ก็เบาเบาใช้ได้ เดี๋ยวลองเราลองเดินเข้าไปเลยดิ ได้ปะ อ๋อได้เลย จริงเดินไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าเวลเราจะได้น้อยเลย อืม มันจะไม่ได้เวลอะเด อืม อ๋อ กดย้ำๆคือการใช้อันติ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด วิ่งเร็ว โอเค เราเพิ่มโจมตีไป เอ๊ะ เหมือนจะเป็นแมปเอาไว้พักนะ เพิ่มพลังป้องกัน เออ ได้มีเวทไฟว่ะ ดาบเป็นไฟ ถึงบอสยัง โอ้โห โหดจัดตอนนี้ ตีแรงจัดๆตอนนี้ <laughs> โอ้ ดูดิ อืม ตีแบบโหดจัด เนี่ย ตรงนี้ตัน เดินมาทางนี้โลด อืม ตียับยับ งื้อตีแล้วติดไฟ โหด โหดมากตัวนี้ ตอนนี้โหดมาก ไอตัวเห็ดอีกอะ ต้องตีก่อนมันในนี่ด้วยนะ ระเบิดด้วยนะ ถึงจะได้ อี พี อันนี้ปล่อยไปเลยครับ โอเค ด่าน หนึ่งจุดหก แล้ว เฮ้ย เหมือนฉากบอส อือหือ อ๋อ เรากดทีนึง อ๋อ กดทีเดียวครับ ถ้ากดย้ำมันจะ แคนเซิล โอเค รอ เอ้า อือ ดาเมจไฟแบบโหดจัด โอ้ ตอนนี้ มอนโคตรเยอะ มอนแบบเยอะมากอ่ะโหลูกน้องก็โดนลุม level up แล้วครับผม อันนี้เพิ่มลดลงเมื่อฆ่าศัตรู ฟื้นฟูเมื่อฆ่าศัตรูแล้วกันอืม น่าจะต้องขึ้นไปเนาะโอเค เฮ้ยวิ่งวิ่ง <laughs> มันระเบิดว่ะ โอเค วิ่งเลยวิ่งเลยครับมันระเบิด สู้ไปก็ไม่คุ้มนะ เสียเวลา เนี่ยเนี่ยมันระเบิดเนี่ย อืมหมุนจังกะนอต อืม เดี๋ยวฟันอีกหน่อยหนึ่ง ส่วนลูกน้องเราโดนคูลดาวเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตายไปซะแล้ว โอเค เข้าวาร์ปเลย อืมมอนรู้สึกมันจะถึกเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เออเนี่ย เนี่ยดูดิตีพอเริ่มตีเบาแล้วอะ คือรู้สึกเลยว่าตีเบาลงอะอืม อย่างเงี้ยตี ตียับยับตียับยับ โอเคเรียบร้อย ความข้างอันนี้เพิ่มความเร็วในการโจมตีโอเคเอาเลยครับ เออตีเร็วขึ้นเยอะ โอ้ ทำไมไม่มาให้เร็วกว่านี้ โอเคปล่อยเลย อืม ไม่เป็นไรเรามี เออดูดเลือดตีดูดเลือด งื้อเรียบร้อย หนึ่งจุดแปดเอาเจอบอสว่ะ ลูกน้องมาพอดีอือโคตรรู้ใจ อืม เอ้ยมันโดดอืม โอ้โหตีทีละห้า หลบไม่ทันนี่โดนทีละห้านะ เฮ้ย โคตรแรง ลบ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  สู้ไม่ยากครับผม แต่ต้องใช้จังหวะนิดนึง ตอนนี้มันสนใจลูกน้องเราละ อืม โดนยับยับ ลบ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  สู้ไม่ยากสู้ไม่ยาก อื้อหือโดน โดนฆ่าจนตายเรียบร้อย เฮ้ยมันมันถึกจังวะ หลอดสุดท้ายเนี่ย ลบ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  จังหวะมันโดดนี่แหละ เรียบร้อย เอออ้าวนึกว่าจะไอ้นี่โหลดฉาก วาร์ปโหลด อ๋อจบ map แรกแล้ว ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดฮีโร่ได้แล้ว ผมอัพสุดเลยแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้มีฮีโร่ สามตัวนะเพิ่มมาใหม่ เป็นหอกแล้วก็ธนู พลหอกแล้วก็ธนู โอเคเริ่มมีตัวเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ต่อไปถ้าเราสำเร็จดันเจี้ยนฉากที่สองเนี่ยเราจะได้ตัวนักธนูมาใช้นะครับผม ส่งรางวัลนี้ก็แลกไปเลยแล้วกัน รับมันทั้งหมดเลย มีอยู่หกสิบว่ะคุณผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอสักเม็ด กดค้าง โอ้ ได้ตัวระเบิด อืม เออ เมื่อกี้ ผมได้เปิดฟรีนี่หว่า โอ้โห โคตรเซ็ง ได้เปิดฟรีแต่ว่าเกมค้าง จบเลย เอาเป็นว่านี่ก็เป็นความสนุกของเจ้าเกม Tiny Hero นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากเล่นก็ใต้ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมตรง description นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ